วิธีทำตัวน่าค้นหาในช่วงที่เขากำลังจีบ หรือวิ่งไล่ล่าตามคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกันหรือกำลังออกเดทกันเพื่อนๆต้องนำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะ อย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดง สาม แบบนี้กับคุณค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าผู้ชายไม่ได้แสดงว่าเขาจริงใจหรือจริงจังที่อยากจะรู้จักคุณนะคะ เราก็ไม่ต้องออกตัวแรงหรือออกตัวว่าเราเนี่ยอยากจะคุยกับเขานะคะ เช่นเขาทักเราบ้างไม่ทักบ้างนะคะ คุยกับเราไม่สม่ำเสมอนะคะทำให้เราสงสัยนะคะว่าเอ๊ะตกลงเขาชอบเราไหมทำไมไม่ค่อยทักมานะคะ ดังนั้นทำเฉยๆนะคะ อย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดงความจริงใจนะคะ ว่าเขาอยากจะคุยกับคุณนะคะ เขาอยากจะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของเขาให้คุณได้รับรู้ได้เรียนรู้นะคะ เขาจะเล่าเรื่องประวัติของเขานะคะ เขาอยากจะโชว์สิ่งต่างๆในชีวิตของเขาให้คุณได้รู้จักค่ะ และที่สำคัญถ้าเขาจริงใจนะคะ เขาจะถามเรื่องราวของคุณและสนใจใส่ใจที่จะอยากรู้จักเรื่องราวในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ เขาต้องแสดงความจริงใจให้คุณเห็นก่อนค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดงความจริงใจว่าเขาอยากจะรู้จักคุณจริงๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ อย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดงความชัดเจนว่าเขากำลังจีบคุณค่ะ เขาจะต้องชัดเจนนะคะ ถึงขั้นไล่ล่าตามจีบคุณนะคะ เพียรติดต่อคุณอย่างสม่ำเสมอ เพียรทำดีกับคุณนะคะ เพียรมีเวลาให้คุณนะคะ ทำดีต่างๆนานานะคะ เพื่อที่จะชนะใจคุณนะคะ และคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาชัดเจนกับคุณนะคะ แบบที่คุณไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องไปถามใครค่ะ เพราะเขาจะปฏิบัติทำดีกับคุณ ทำให้คุณรู้ว่าเขากำลังตั้งใจจีบคุณอยู่ค่ะ เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดงความชัดเจนว่าเขากำลังจีบคุณอย่างจริงจังค่ะ ข้อที่สามนะคะ อย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดงว่าเขาอยากผูกมัดคุณค่ะ เช่นรู้จักกันคบกันก็จริงนะคะ แต่คุณยังไม่ได้ตำแหน่งแฟนนะคะ คบกันนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ทำตัวเหมือนเป็นแฟนกันเลยนะคะ แต่คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ ตกลงเราอยู่ในสถานะอะไรกัน เป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ เรายังไม่มั่นใจนะคะ ดังนั้นตราบใดนะคะ ที่เขาไม่ได้แสดงอาการว่าเขาอยากจะผูกมัดกับคุณนะคะ เช่น ขอมั่นกับคุณนะคะ หรือมีอนาคตร่วมกับคุณ หรือเขาแสดงให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณ เขาตั้งใจคบหาดูใจคบกันเป็นแฟนจริงๆ อย่างเปิดเผยค่ะ คุณจะต้องรับรู้และรู้สึกได้นะคะ ว่า คุณมีความสบายใจนะคะ เป็นแฟนกันจริงๆ โดยที่คุณไม่ได้มโนไปเองนะคะ เขาจะมีคุณเป็นส่วนร่วมในชีวิตเขาเสมอนะคะ และเขาจะใส่ใจสนใจเรื่องราวของคุณนะคะ และเขาก็จะพูดถึงอนาคตร่วมกับคุณเสมอ เขาจะมีคุณร่วมด้วยในเรื่องราวชีวิตของเขาเสมอค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องใช้เวลาคบหาดูใจนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมโนไปเองนะคะ และเขาจะต้องอยากผูกมัดกับเราค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งออกตัวแรง ถ้าเขาไม่ได้แสดง สามสิ่งนี้กับคุณค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี และตามหาเจ้าชายในฝันให้พบค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจะมาร่วมประสบการณ์หาแฟนฝรั่งกับครูจิต้านะคะ ครูและทีมงานช่วยเพื่อนๆเขียนประวัติเพื่อนำไปลงในเว็บไซต์หาคู่นะคะ เพื่อนๆจะได้มีประสบการณ์และจะได้มีความรู้เพื่อนำไปแชทหรือไปปฏิบัตินะคะ ในช่วงเวลาที่เขากำลังจีบเราหรือคุยกับเราทางโลกออนไลน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ take course แชทออนไลน์ตามหาเจ้าชายในฝันนะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ทีมงานเขียนประวัติและสอนวิธีแชทให้คุณได้ท่องโลกออนไลน์นะคะ ตามหาเจ้าชายในฝันให้พบค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี และตามหาเจ้าชายในฝันให้พบค่ะ